หม่ำเท่งโหน่ง Channel
ใส่มะละกอตำส้มตำค่ะ คุณเมียอยากทานส้มตำได้ไปกี่ลูกอ่ะ โอ้ให้สอยลูกนึงอ่ะล่วงมา3 ลูกเลยเหรอ
เออ
เหลืองไหมน่ะ
เหลือง
เออมาเก็บไว้3 ลูกเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปกลับกรุงเทพ เหลืองไหมอ่ะนี่ดูดิ
เหลือง
โอเค นี่คุณพ่อวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้จะตำ
มันจะยางเลยดิ
วางได้วางตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยววันนี้จะตำส้มตำให้กินเอาส้มตำปูปลาร้าใช่ไหมจ๊ะ
เอานี่นะ
เออได้ ส้มตำปูปลาร้าใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะทานตำไทย
เฮ้ย มันตำปูปลาร้าดิ ไทยไม่กิน
การไม่กิน
ตำไทยมันไม่เผ็ด
คุณพ่อเห็นไอ้พริกแห้งไหมอะมาลาหาพริกแห้งตั้งนานอะ จะเอามาตากแดด
เรียก
อยู่ไหน
ตะโกนเรียกมันดิ
อยู่ไหนอะ
ตะโกนเรียกมันดิ
พริกแห้ง
เออ
อยู่ไหนอะเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยว
ส้มตำกินกับปลาทอด ปลาร้าแม่มาลานะคะ ทานกับส้มตำ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ว้า นะคะส้มตำแซ่บๆนะคะ เราไปดู ปลาร้าปลานิล
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.